จริง ๆ แล้วด้วยความที่เรารู้จักกันมาอยู่แล้วอะเนาะก็จริง ๆ แล้วด้วย คือต้องบอกงี้ก่อนว่า เห็นข่าวก็ตกใจเห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรอย่างนี้ที่ที่มันมีเรื่องกฎเกณฑ์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้มันเป็นไปตามเรื่องกฎหมายนะครับ แต่ในฐานะของน้องคนหนึ่งแล้วกัน ก็ขอให้หายไวๆแล้วก็เอ่อไม่กระทบเป็น injury ที่อยู่ต่อไปนานๆ ยาวๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในฐานะของน้องคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าสู้ๆแล้วก็หายไวๆนะครับ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับเป๊กไหมคะ
แป๊บนึงผมรู้หลังคนอื่นด้วยคือ ผมเห็นอันแรกก่อน ที่เป็นเรื่องของโดนฟันโดนอะไรอย่างงี้ ก็ ก็แค่ไปคอมเมนต์ <laughs> นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เรายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับ แต่พอเราใช่คือเมื่อคืนนะผมมีไลฟ์อยู่ช่วงดึก แล้วเสร็จประมาณเที่ยงคืนอ่ะเพิ่งมาเห็นนะครับ ก็ก็ตกใจเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกก็คือให้มันเป็นไปในตามเรื่องของกฎหมาย แล้วก็อะไรที่เราเป็นกำลังใจได้เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็อยากจะให้มันเป็นตามกระบวนการของกฎหมายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เรารู้จักกันมานานมากแล้วครับ แล้วก็เรารู้ว่าเราก็เคยอยู่ในโหมดที่เราก็ไป enjoy สนุกสนานด้วยกันอยู่แล้ว แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีเลเวลของการความพอดีของมันนะในมุมผมผมรู้สึกว่ามันต้องมีความพอดีของมัน แล้วก็เมื่อวานก็แค่พอเห็นคลิปแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยมันไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราไม่คิดว่ามันจะไป escalate ในถึงระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยไม่ไม่รู้ว่าแบบมันมันไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คิดว่าพี่เป๊กเขามีเรื่องเครียดหรืออะไรในใจบ้างไหม
เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจผมจริง ๆ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรตรงนั้นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งที่ที่ enjoy ถึงขนาดนั้น ผมว่าก็น่าจะมีแหละมั้งถ้าถามผมนะ คือต้องเลือกใช้คำที่ระมัดระวังนิดนึง คือต้องบอกงี้ก่อนว่า ผมเชื่อว่าหนึ่งคนที่ปาร์ตี้หรือสนุกสนานเนี่ย ผมว่าถ้าไปในถึงจุดที่มันข้ามเลเวลบางอย่างไปเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มาจากความสบายในทุกมุมแหละ ถ้าถามผมนะ ต้องต้องบอกงี้ก่อน เพราะว่าผมเชื่อว่ามันก็เป็นตัวที่มาช่วยระบายบางสิ่งบางอย่างสำหรับบางคนได้นะครับ แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วยแต่ส่วนตัวไม่ได้คุยกับพี่เป๊กมากพอที่จะรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่เขาเป็นปัญหาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเขาหรือว่าคนที่สนิทกับเขาเนี่ยน่าจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้มากกว่าผมได้ดีกว่าผมใช่ครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ หลังจากนี้สภาพจิตใจเขาหลังที่เรารู้รู้จักเขามา เราว่าเขาจะเขาเรียกอะไรฮิวเออฮิวได้ไวขนาดไหนเออ
รับมือได้ไหมครับผม
ผมเชื่อว่าถ้ามีรอบข้างที่ดีครับ สิ่งแรกก่อน ถ้ามีรอบข้างที่ดี ผมเชื่อว่าพี่เป๊กจะผ่านมันไปได้ดีแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่เป๊กตอนนี้ ผมเชื่อว่าการเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ครับ ผมว่าถ้าคนเราอ่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่มันทำให้มันเป็นจุดที่อาจจะหนักหรือแรงอ่ะ ถ้าเราเรียนรู้จากมันได้ ผมเชื่อว่าคนเราอ่ะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วใช้มันเป็นโอกาสบางอย่าง เพื่อที่ตัวเองจะดีขึ้นในบางมุมได้แน่นอนอยู่แล้วครับใช่
ที่ในฐานะที่เราเป็นน้องเรารู้สึกไงคนที่เสพข่าวแล้วเขาตัดสินจากคลิปไปแล้วจากข่าวโดยที่ยังไม่ฟังความครบด้าน
ครับ ครับ
เรารู้สึกยังไง
จริงๆผมเชื่อว่าทุกเรื่องมันมีสองด้านเสมอครับนะครับ แล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเสพนิดนึงครับ เพราะว่าในฐานะของนักข่าวคนที่เสนอข่าวอะเนาะมันก็มีหลายมุม มุมแรกก็เสนอเพื่อให้คนสนใจ แล้วก็ให้ข้อเท็จจริงในมุมต่างๆนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของพี่ๆนักข่าวทุกคนทีเนี้ยในหน้าที่ของคนเสพ หน้าที่ของคนเสพคือเราก็ต้องเสพอย่างมีวิจารณญาณด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะเราอ่านบางทีเราอ่านหัวข่าวแล้วเราตัดสินแล้ว อย่าพึ่งครับ เรารู้เรื่องราวให้มันจบสิ้นก่อน เราถึงจะตัดสินได้ว่าสิ่งนั้นเป็นยังไง แล้วก็ท้ายสุดแล้วการตัดสินของแต่ละคนมันก็เป็นข้อคิดเห็นของแต่ละคนอยู่ดี มีอารมณ์ตัวเองร่วมเคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้มันก็ผูกมัดตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสพอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็คอมเมนต์อย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถที่จะไปลงข้อคิดเห็นของตัวเองได้ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกในทุกข่าวในทุกเรื่องราวของคนที่คอมเมนต์ <coughs> คุณไม่รู้หรอกว่าการคอมเมนต์ของคุณน่ะมีความรู้สร้างความรู้สึกให้กับคนที่อ่านหรือคนที่กำลังโดนสิ่งสิ่งนั้นอย่างไร เพราะฉะนั้นเป็นกลางดีที่สุดในมุมผมสองคือ ไม่จำเป็นต้องแรงก็สามารถที่จะได้ get point across ครับนะครับ ก็ <coughs> อันนี้มาจากมุมคนที่พูดตรงมากนะ
ใช่
<coughs> ต้องบอกก่อนว่ามาจากมุมคนที่แบบพูดตรงมาก แต่แต่ทุกการพูดของผมผมคิดว่าผมอะคิดมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วผมอยากให้ทุกคนคิดไตร่ตรองเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมานะครับ ใช่ครับ
ขอขออัปเดตเรื่องงานแต่งนิดนึงเพราะวันศุกร์ที่เจอทำไมลินนี่สวยจังเลยอ่ะ
สวยมากเออ
เพราะสวยอยู่แล้วอะ
เขาสวยขึ้นจ้าเขาสวยขึ้น
อันนั้นในมุมคนอื่นบ้าง
<laughs>
เออเป็นยังไงบ้างขึ้นเวทีไปเมื่อวานสวยมาก
คืออย่าง คืออ่าถ้าเรื่องงานแต่งนะครับ เราคุยกันไว้ว่าปีหน้านะครับ เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างยุ่งทั้งคู่นะครับทำหลายอย่างกันมากๆทั้งคู่อ่าเปิดบริษัทเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีธุรกิจอะไรที่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสกันอยู่ แล้วก็อ่าในเรื่องงานเนี่ย ตัวงานก็น่าจะปีหน้าครับ ปีหน้า แต่ว่าตอนนี้ก็คือ จดทะเบียนแล้วเรียบร้อยก็คือเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว ก็คือจดทะเบียนกันแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ย ก็ปีหน้ากำลังดูฤกษ์ดูอะไรด้วยครับผมใช่ครับ
มันตื่นเต้นไหม
ลิลลี่เขาเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วก็เปลี่ยนใช้นามสกุลไหมคะหรือว่าเขาใช้
ยัง ยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลครับตอนนี้ก็จริงๆมันเป็น choice ของเขาแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ คือท้ายสุดแล้ว ไอ้ที่สำคัญคือการอยู่ด้วยกัน
แล้วเป็น
มากกว่าสำหรับผมนะเรื่อง
แล้วเป็นไงบ้างพอตอนนี้คือเป็นสามีภรรยา
สามีภรรยาก็แตกต่างกับเมื่อก่อนไหมเราอยู่กันมาสิบปีครับ อยู่กันมาสิบปีก็รู้จักกันในระดับที่เรียกได้ว่าก็เป็นสามีภรรยากันแล้วแหละ แต่ว่าถามว่ามันมีอะไรได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมไหมมีแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่าวันที่เรามีลูก หรือไปอยู่บ้านด้วยกัน แบบตอนนี้ก็ยังแบบบ้านยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้แบบว่ามีเรือนหอที่แบบอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับวันที่เราไปอยู่ตรงนั้น วางแผนมีลูกอะไรต่างๆ นานา ผมเชื่อว่ามันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้กันเพิ่มเติมอยู่แล้ว เรียนรู้กันไปตลอดชีวิตครับ
ไม่งั้นถามตอนจดทะเบียนรู้สึกไงบ้างตอนที่มันแบบมันไม่ได้เป็นการเซ็นลายเซ็นเช็คปกติ
สำหรับผม get ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเลย
อืม
คือ
มัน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 ยังมัน
เออมันมีมันมีจังหวะอุนิดนึง
เออวัดแล้วเหรอ
เออ เออแบบอะไรอย่างเงี้ย มันมีจังหวะแบบ เฮ้ย ของจริงแล้วว่ะของจริงแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มือไม้สั่นไหม
นิดหน่อยทั้งคู่นะ มันเป็นความสั่นแบบดี ถ้าถามผมอ่ะ คือมันไม่ได้กลัว มันไม่ใช่ความกลัว มันไม่ใช่ความแบบ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะ มันไม่ใช่สิ่งนั้น แต่มันคือความที่ว่า โอเค ลายเซ็นเนี้ยมันคือการ commit ตลอดชีวิตแล้วนะ เออ นึกออกป่ะ มันคือหลังจากนี้เป็นต้นไป หลังจากที่เราตวัดและยกปากกาขึ้นอ่ะ
เออเออเออ
moment หลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะ เราเรียกกันแทนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรียกกัน หรือทางกฎหมาย หรือทางสายตาหรือทุก ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เราคือสามีภรรยากันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่ามันรู้สึกอะไรมากไหม moment ที่จะเซ็นอ่ะรู้สึก แต่หลังจากเซ็นแล้วไม่รู้สึกละ ใช่ใช่ครับ ก็ดีครับ มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งอีกก้าวหนึ่งในชีวิตที่ ตอนเด็กๆอะไม่คิดว่าตัวเองจะแต่งด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าผมผมอาจจะมาจากครอบครัวที่พ่อแม่หย่ากันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งหรือไม่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าวันตอนที่เราแบบอยู่กับลี่มาแล้วแบบสิบปีแล้วอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ ต้องแต่ง เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับเขาอะแล้วเราก็อยากสร้างครอบครัวแบบดีๆกับเขาอะแล้วก็เป็นการให้เกียรติทั้งครอบครัวลี่ แล้วก็ครอบครัวผม ผมรู้สึกว่า หลังจากนั้นก็ มันเขินตรงไหนรู้ป่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเว้ย
อืม
แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนี่แหละ แล้วก็อยู่ในห้างอ่ะ แล้วก็เหมือนแบบกำลังรอของที่สั่งไปอยู่อ่ะ แล้วก็เหมือนพนักงานก็มาถามอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วผมก็ลั่นออกไปว่าแบบ oh wait I gotta wait for my wife
อ่า
มันมีความเขินเว้ย มันเขินเว้ย คือภาษา ขอโทษนะครับขออนุญาต คำว่าผัวเมีย มันเป็นคำเรียกกันสนุกสนุกได้ นี่ผัวฉันนี่เมียกูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรียกสนุกสนุกแต่คำว่าสามีภรรยา มันเป็นความทางการบางสิ่งบางอย่างนึกออกแต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่แบบมันไม่แซวกันแบบ มันไม่แซวกันแบบ husband wife นึกออกปะคือมันเป็นคำเรียก
การ
ที่ทางการเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพอลั่นวาจาออกมาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บวันนั้นผมแบบ ผมเขินไปเลย
เออ
แล้วลี่นั่งอยู่ข้างๆลี่ก็
อ๋อฮอปอ๋อฮอป
เขาฮอปเขาฮอปอยู่เขา อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment น่ารักที่แต่ตอนเนี้ยมีเขินไหมมีเขินแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติละ
อ่ะแล้วแสดงว่าเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าเรียกกันปกติว่าอะไร
ทุกวันนี้ผมแนะนำแนะนำทุกคนในฐานะภรรยาครับ
เออ
ผมแนะนำทุกคนว่านี่คือภรรยาของผม
แล้วปกติเรียกอะไรปกติเรียก
ก็เรียก baby เรียกที่รัก
อ๋อ
เรียกแฟนเฮ้ยสมมุติแบบ
เออเออเออ
อ่านี่แฟนกู
อ่า
นี่เมียกูไหมถ้าแบบว่าถึงขั้นแบบ
อ่ะแล้วตอนนี้
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ผมไม่เคยเรียกลี่ว่าแบบในกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยว่าแบบนี่เมียกูไม่เคยพูดจะพูดว่านี่แฟนกูแต่ทุกวันนี้ก็ภรรยาผมครับ
อ่าอ่า อ่าแล้วตอนนี้ แล้วเขาก็เลยเขาก็เลย
แล้วเขาเรียก
จะมีความสุภาพขึ้นเล็กน้อย
ไม่มีไม่กลัวเมียแน่นอน
ไม่ไม่กลัว
อ่า
กลัวอะไรไม่กลัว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 อันนี้อันนี้ก็แว่นแว่นภรรยา
ใส่แว่นทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นสายตาเดี๋ยวเห็นสายตา
ไม่ไม่อันนี้แว่นเขาเหมือนกันนะครับยืมมาใส่ครับยืมมาใส่
แล้วเขาเรียกเราคุณสามีไหม
เรียกเรียกเรียก
ตอนเขาเรียกเราฮอปไหมล่ะ
ฮอปเหมือนกัน ฮอปแต่สุขุมฮอปแบบสุขุมแบบ
แอบฮอปแอบฮอป
แอบฮอปต้องเก่งต้องแบบว่าตึงๆนิดนึงเกรงใจรอยสักหน่อย เกรงใจรอยสักนิดนึงครับผม